สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาท่านไปแอ่วอ่างเก็บน้ำห้วยลานนะครับ
Wow.
อยู่ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
ถือว่าเป็นการเดินทางครั้งแรกของผมนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยไปเตื้องนะครับ ผมก็เลยต้องใจตัวช่วยครับผม คือ จี พี เอส เนาะ รถผมมันมีหลายโหมด
Wow.
มีตึงเสียงแม่ยิง ป้อจาย ทอม เกย์ กระเทย แล้วก็เสียงคนเฒ่า แต่วันนี้ผมจะเลือกโหมดกระเทยครับ เพราะว่าผม
ชอบขนาดเจ้า
อันดับแรกเราก็เซิร์ชที่ Google Map เข้าไปเลยนะครับ พิมพ์คำว่าอ่างเก็บน้ำห้วยลานเนาะ แล้วเราก็เริ่มต้นเส้นทางไปเลยนะครับ
ลักเมาลักเมาเลย
เข้า
โหมดกระเทยเจ้า
อ่ะมาแล้วเฮ้ย
สวัสดีเจ้าคนหล่อ ข้าเจ้าจะเป็นตัวแทนปาคนหล่อไปแอวห้วยลานนะเจ้า
เข้า
มันจะเป็นลายวะ
หายตรงไปเลยเจ้าสุดหล่อ
ตอนนั้นผมยาว
อ่าเลี้ยวซ้ายตั้งหน้าเจ้า เออมาจ่ายเจ้า
หืม
ตรงไปเจ้าไว้สุมาเถอะเจ้าข้าเจ้ากำลังฟังเพลงของวงเดอะเพออยู่
อืม แต่วงนี้เปิ่นเล่นม่วนแต๊เน้อ
ก็ยังฮัก
อ่าเลี้ยวขวานี่เจ้า ขวาเจ้าขวา อ่า เนี่ยแม่นละบ้านโป่งห้วยลาน ข้าเจ้าเคยมาฟ้อนต้อนรับป้าป่าตอนเป็นสาวเจ้า
โห อย่ามาขี้โวแต๊ว่ะ
เจอสามแยกเลี้ยวขวาไปเลยเจ้า อ่ะก็เลี้ยวแหละ เลี้ยวแหละ โอ้ยนอ
มองชาตินี้ขอจองแค่คนรักเมา
อ่ะ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยจ้า
เข้ายังมาลากเสียงยาวแต่ว่า
น้องพอลล่า
ฮอนล่าเลยเหรอ
ทันสมัยขึ้นมาแหมหน่อย
โอ้โห แต่ไอ้ก็ยังฮัก
ฮักแต่ละลักฮักฮัก
ฮักพอลล่าอยู่คนเด
ยังตัวกูมาอยู่กัน
ียว ถึงมีลูกกี่แอวน้องพร้อมแห่งเหี่ยวน้องอุ้มลูกเตียว
อ่า ถึงตอนนี้สลอรถลงหน่อยเจ้า
ไอ้ถึงรักเมาแล้ว
เปิ้นจะเก็บค่าผ่านประตูเจ้า
เป็นวาสนาได้มาเมากะล็อก
อ่า จากนั้นก็เลี้ยวขวา
มีลูกผัวกี่คน ไอ้บ่มน
อ่า คุณมาถึงแล้ว ถึงห้วยลานแล้วค่ะ ขอบคุณนะเจ้าที่ใจบริการ จี พี เอส ของเจ้า
เข้า
ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือที่ดัง ดังสนิท สนั่น เฮ้
ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้นกอาจจะมาบินเต็มโลดเนี่ย เราก็ลองเตียวไปพอนะครับว่าเป็นนกแก้วอย่างอ๋อนกแก้วคานัวคอนัว <laughs> อ๋ออ้อยเป็นนิดนะครับ นกแก้วตัวนี้เชื่องขนาดครับผมดอก บินมาเกาะที่ไหล่ผมนะครับเนี่ยนี่มีการเล็บหูตัวเองอะไร จะจิกหูนะครับนี่ น่ารักครับ อ๋ออันนี้ก็เป็นนกแก้วมาคอนะฮะ
Wow.
ตัวใหญ่นะฮะน่าจะเป็นกู้กันนะครับเป็นตัวผู้กับตัวแม่นะครับ นี่ ตัวใหญ่ขนาดเลย สีสันสวยงามครับผมนี่กำลังไส้เห็บไส้เหาไส้หมัด <laughs> อันนี้เนี่ยเป็นตัวปูนะครับหัวสีแดงนี่ อ่าเราก็มาเดินชมวิวนะครับชม อ่าธรรมชาตินะฮะ ภูเขา น้ำ และ อะไรอย่างเอ่ย ฮัลโหล ในที่สุดเราก็ปา มาพบกับหมู่เฮานะครับ เนี่ย แล้วเปิ้นมากันมาเจ้าแล้วล่อเนี่ยแต่ว่าผมมาขวายคนเดียว <laughs> เห็นแล้วเปิ้นมาเป็นคู่ไป เฮามาคนเดียวเพราะเฮาบ่มีกู้ <laughs> เนี่ยอันนี้ผ่องแผ้วนะฮะนี่ เสื้อขาวนี่จานมิกมือเปิดนะ อันนี้ไข่เอ่ยนั่นแหละ อันนี้มาจากพม่านะอยู่เมืองย่างกุ้งเลยเนี่ยฮะ
ย่างกุ้ง
ไอแม็กนะครับ เราอ่อนที่ไหนมานั่งเล่นขายของขายครัวนี่เนี่ยอันนี้น้องอันอันอันมาเล่น อ่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่สำคัญที่สุดนะช่วง ฝากท้องไว้กับแม่ครัวอันนะที่ช่วงสีเหลืองนี่คืออย่าง เนยเนาะย่างเนยเนาะโอ้ตอตอตอสามจานมาแล้วดู โอ้ขนาดย่างหมูยังเป็นหมูหูหัวใจเนาะ อันนี้แม่บ้านนะพิพัฒน์นะนี่ ดอกเขา ดอก โอ้น่ากินขนาดโอ้อย่างล้ำเหลือนะ เห็ดเข็มทองเนาะ นี่อย่างนะ ดู ผักสีเขียวเนาะ โอ้ยไปกิมจิพวกนั้นน่ะเนาะเอาละ เปียไผ่เปียมันเนอะ ดอกอันนี้ผักกับเนาะเอาละกุ้งพอละ โอ้หมูย่าง
Wow.
ปัดทัดโอ้สอันนี้น่ากินขนาดครับบอทอนะ อือหือ บอทอน้ำลายปูขนาดครับ อ่าเคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่ลีลาของพ่อครัวของเราปะท้อ ก้นตวงยุบยุบอ๋อไอ้อย่างน่ะกินกุ้งติดก้นนะ ถ้าก้นตวงยุบยุบอีเราต้องจัดสักหนึ่งงานเพลงครับผม อ่าก็จบไปแล้วนะครับบทเพลงนี้ไหนเราหันหน้ามาแล้ว อ่าแล้วก็โชว์การย่างกุ้งครับนี่ปิ้นไปปิ้นมานี่เดี๋ยวมาพอให้หน่อย หมูสามชั้นก็มีน้ำไม้เรียงอ่ะปิ้นไปอันนี้ก็เป็นโออิชิ เต้มาเต้มาคนนึง พ่อครัวน้องจิมพอแล้ว ไม่หรือยังสุกแล้ว โอ้หลกปักหลกปัก บรรยากาศแบบนี้เราต้องบรรเลงซึ้งสักหนึ่งบทเพลงนะครับเข้าบรรยากาศขนาด
Wow.
กินไปดื่มไปฮู้คิงกำก็สองทุ่มไปเกือบสามทุ่มครับ ต่างคนก็ต่างเริ่มอิ่มเริ่มอืดกันแล้วครับ <laughs> เนื่องจาก กินกันกระหน่ำขนาดโอ้โหดู สมาชิกครับ สำหรับทริปหน้าเราจะไปแอวกันที่ไหนกันเดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับผม